สร้อยคอทองคำน้ำหนัก 300 บาท ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยสร้อยคอทองคำที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีนะคะ จูนขอยืนยันเลยนะคะ ตั้งแต่ทำทองคำมาไม่เคยเจอใหญ่และสวยอลังการขนาดนี้มาก่อนเลย ใหญ่และสวยมาก ตะขอนะคะ อย่างเดียวก็คือใหญ่ประมาณ 12 บาทแล้วค่ะ ใครกำลังมองหาของขวัญมอบความสิริมงคลให้ชีวิตนะคะ มาพบกันได้ที่ห้างเพชรทองชินเยาวราชค่ะ เราอยากให้คุณได้ครอบครองความอลังนี้เป็นคนแรกของโลกค่ะ
One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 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 nine.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
ทิงกี้วิงกี้
ทริงกี้วิงกี้
ดิปซี่
ดิปซี่
ลาลา
ลาลา
โฮ
โฮ
เทเลทับบี้ เทเลทับบี้ Say hello.
좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
아파트, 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 아파트.
ได้ยินเสียงดังตึมตึม แอวกะคึก อยากบรรเลง อาการเป็นจั่งอยากเด้ง เส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกัน จักว่าแอวข้อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนำเส้นจัง ย้อนข้อยตำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเซา เดาตามเสียง ลง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลันปัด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 
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราหูอีกกลึบสองกลึบก็ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวไม่ร้อนอีเมร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีเมร้อนไม่ร้อนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ อีเมร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีเมร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อน
ขอบคุณยังไง ขอบคุณ ขอบคุณระดับใหม่พัสลี ขอบคุณยังไง แดนเซอร์ใหม่พัสลี ขอบคุณยังไง ขอบคุณยังไง ตั้งท่าดีๆ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ขอบคุณยังไง ยังไง ไป ไป ขอบคุณค่ะ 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 พอแล้วลูก